การ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกกินมาม่ากันทั้งปีเลยนะครับ นี่เพิ่งไปสอยมาจาก Speed Computer ครับครับเจ้านี่ โอ้โห ไม่มีใครส่งให้รีวิวก็ไม่เป็นไร จัดเองก็ได้ <laughs> นี่ครับ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti จาก Manli นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกล่องลองทดสอบดูกันว่าจะเป็นยังไงตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ และนี่คือการ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกหรือเปล่าใช่แหละ <laughs> เป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกนะครับ กับ GeForce RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวปั้นมา โอ้โห NVIDIA นี่ข่าวหลุดข่าวลือเยอะมากๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าการ์ดที่ออกมาจริงก็มีบางอย่างที่ไม่ตรงกับข่าวลือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี ซี ไอ อี นะครับที่ไม่ใช่ ห้าจุดศูนย์ เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ อยู่นะครับแต่ก็จะมีในเรื่องของ performance นะครับที่อัปเกรดเพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CUDA Core ที่เยอะขึ้น เรื่องของตัวชิปที่เร็วแรงขึ้นมี Boost Clock สูงขึ้นจากตัวเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้โมเดลที่เป็นของทาง Manli มานะครับ จากร้าน Speed Computer เลยตัวนี้เนาะ Manli ในรุ่น Gallardo นะฮะ ผมชอบกล่องเขาจริงๆ ลายมาแบบหินอ่อนแบบนี้เลยนะฮะสำหรับ CUDA Core นะครับมาพร้อม CUDA หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสอง unit นะฮะดูเหมือนจะเยอะนะ แต่จริงๆ ถ้าเทียบกับตัว สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เยอะกว่า สามศูนย์เก้าศูนย์ ประมาณ สองร้อย กว่าหน่วยเท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้น performance มันก็คงจะไม่ได้ต่างจาก สามศูนย์เก้าศูนย์ มากมายอะไรนักหรอกนะครับ แต่ก็จะเป็นตัวที่ถูกเหมือนแบบ upscale ขึ้นมาให้มันดูแรงขึ้นดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่ามันเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แพงมาก แพงมาก แพงจริงนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วพอได้เห็นตัวนี้มาก็เห็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็แล้วกัน เปิดราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน โอ้พระเจ้า <laughs> ต่างกันทั้ง สองหมื่น เลยเหรอ เอาไม่เป็นไรนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะมาในหน้ากล่องก็จะเป็นในลักษณะของ Manli เขาแหละ Gallardo Series ก็ชื่อคล้ายกับรถสปอร์ตนะครับ ตัวกล่องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เนื้องานดูพรีเมียม high-end ทีเดียวนะฮะ ดูสวยดีอ่ะ แล้วก็มีแสงและเงาแบบนี้วิ่ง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 อยู่แบบนี้ด้วยนะครับ เป็นรูปลักษณ์ในรูปแบบใหม่ของทาง Manli เขานะครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti คุณสมบัติของเจ้าการ์ดตัวนี้นะครับ ความแรงของมัน อย่างที่แจ้งไปเลย แรงที่สุดในโลกนะครับ การกินไฟของมันก็กินที่สุดในโลกเหมือนกันสำหรับการ์ดจอนะครับ ตัวนี้นะครับเขาแนะนำว่าให้ใช้ power supply ประมาณสักพันวัตต์บ้าไปแล้ว power supply หนึ่งพัน วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อไฟอะไรต่างๆที่ค่อนข้างโหดมากๆ มาพร้อมแรม จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ สาม ร้อยแปดสิบสี่ บิตนะฮะ โอ้ยโคตรโหดนะครับ พร้อมกับการรองรับการเล่นเกมที่เขาเคลมว่าเล่นเกมแบบ แปด เค ได้อีกด้วย ก่อนหน้านี้นะ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti จะในลักษณะแบบ สี่ เค ใช่ไหม ตัวนี้เอามาเลย แปด เค สบายๆ แล้วก็ด้านในนะฮะของตัวการ์ด นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ เป็นตัวสายแปลงแบบนี้ นี่ โอ้โห เป็นสายแปลงนะครับ มาด้วยกัน สาม หัวแบบนี้เลย มีอันนี้มาให้ด้วยนะครับ ที่ค้ำการ์ดจอแบบนี้เลย ถือว่าอลังการงานสร้างมากๆ หมดและ bundle ของแถมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวการ์ดกันนะครับ มาดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไร มา มาดูกันครับสำหรับการ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti จะอลังการแค่ไหนอย่างไร อืม นี่ฮะ ใหญ่เบิ่มๆมาก กินพื้นที่ของการ์ดนะครับ สามสล็อตไปเลย แบบนี้ เต็มเคสแน่นอนนะครับ สำหรับตัวการ์ดด้านหน้าก็จะเป็นแบบ สาม พัดลม พัดลมซ้ายกับพัดลมขวาขนาด สิบ เซนติเมตรนะครับ พัดลมตรงกลาง เก้า เซนติเมตรนะครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ ในรูปแบบ เจ็ด สีนะครับ วนแบบ breathing นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดนะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นปุ่มกดสำหรับเปิดปิดไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับ ตัวระบายความร้อนนะครับ ก็จะใช้ตัว Heatsink นะครับ เป็นตัว Heatsink นะครับ ผสมกับ Heat Pipe นะครับ แล้วก็จะดึงความร้อนผ่านหน้าสัมผัส แล้วก็กระจายสู่ Heat Pipe มาระบายความร้อนที่ Heatsink แล้วก็จะมีพัดลมเป่าไล่ลมร้อนนะครับ คอนเซปต์ของเขาเป็นประมาณนี้เนาะ หนามาก ใหญ่มากนะครับ มีลวดลายนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆ หมวกนะครับ หมวกเกราะของทหารกรีกอะไรแบบนี้นะ มีแถบที่เป็นตัวแถบสีขาวตัดด้วยสีดำ วัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะครับ สวยดีนะ สวยดี เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแบบนี้ หัวเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ มีความ น่าสนใจตรงที่ไม่ใช่แบบเดิมแล้วนะครับ เป็น พี ซี ไอ อี สิบสอง พินนะครับ ในรูปแบบใหม่นะฮะ ทำให้ประหยัดพื้นที่มากขึ้น แต่สุดท้าย Power Supply ตอนนี้ก็ยังเป็นหัวธรรมดาอยู่ ดังนั้นเขาก็เลยให้สายแปลงแบบนี้มานะครับ ถ้าคุณจะประกอบเครื่องใหม่อย่าลืมนะ หา Power Supply ที่เป็นหัวแบบนี้มาเลย จะได้ไม่ต้องลำบากมาแปลงนะครับ เพราะว่าการแปลงของเขาเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าใช้หัวแบบ แปด พินนะครับ ยุคปกติที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ใช้หัว แปด พินกันถึง สาม เส้นด้วยกัน แบบนี้เลยนะฮะ ต้องดูดีๆนะฮะ ในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ มีอะไรยังไงกันบ้างเรามาดูกันดีกว่า พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ประกอบไปด้วย Display Port สาม พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ มีช่อง Bridge เอช แอล ไอ บริเวณด้านบนนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อแบบ Multi จี พี ยู ได้นะครับ แต่ส่วนหัวเชื่อมต่อนะครับ แบบนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิยมเอาไปใช้ในเรื่องของการเล่นเกมกันแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการทำงานมากกว่านั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆนะครับสำหรับ Manli Gallardo RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองประสิทธิภาพดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับการ์ดจอแรงที่สุดในโลกราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ไปดูกันครับ เป็นไงฮะ ความแรงของ Manli Gallardo RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ตัวนี้ ต้องบอกว่าแรงที่แตกที่แตนจริงๆนะครับ แต่ถ้าจะถามว่าแรงฉีกเลยไหม คงไม่ได้ฉีก สามศูนย์เก้าศูนย์ ไปสักเท่าไหร่นักนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างบ้างนะฮะ ถามว่าจะอัพจาก เอ สามศูนย์เก้าศูนย์ ไปดีไหม หรืออัพจาก สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ไปดีไหม ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ถ้าอัพจากการ์ดจอที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อใหม่มาแล้วอยากจะได้อะไรที่มันจบอะไรที่มันสุดสักตัวหนึ่ง ตัวนี้แหละถือว่าเป็นตัวที่สุดแล้วตัวหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวนะ คนที่จะประกอบ ตัว สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยเป็นเคสเป็นเซตกันเนี่ย เคสของเขานะจะต้องใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับ ต้องเป็นเคสไซส์พวก eATX หรือว่า Tower กันไปเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็น Full Tower ก็จะยิ่งสวยนะครับ แล้ว Power Supply นะครับ ต้องเป็น Power Supply ที่เป็น Gen ใหม่ด้วย ยิ่งจะเก็บสายได้เนียนมากขึ้นนะครับสำหรับ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวการ์ดจอตัวนี้ก็จะมีพวกฟีเจอร์นะครับเสริมเพิ่มเติมมาเช่น ดี แอล เอส เอส Ray Tracing นะครับหรือแม้แต่ในกลุ่มของ อาร์ ที เอ็กซ์ Broadcast นะครับก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานเฉพาะทางได้ด้วยนะครับ ผมได้เห็นหลายๆคนเอา สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยไปประกอบเพื่อใช้งานเฉพาะทางกันเยอะมากๆนะครับ ก็ลองดูนะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสายโหดเนาะ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti Manli Gallardo ตัวนี้ครับ ขอบคุณทางสปีดด้วยนะฮะที่จัดหาการ์ดจอตัวนี้มาให้นะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ